สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ปลา <laughs> ปลานี่ค่ะ วันนี้ว่าจะหว่านข้าวอันนี้หว่านข้าวปลานี่ <laughs> ในหน้ามูนี้นะคะ เดี๋ยวดูเบิ่งพื้นที่นะคะประมาณนี้ล่ะ จะได้ทำ before and after จะมาไถ อื่นค่ะ เราว่าจะหว่านข้าวแปลงนี้เพราะว่าเสียดาย <laughs> นี่นะคะนี่ พื้นที่นี่ มันจะได้เขาวะเนี่ย เนาะ ดูบริเวณไว้ ประมาณนี้แหละ ไม่เห็นหลายปีแล้วค่ะอยากปีนี้อยากเห็นล่องเมืองมานะ ของหน้าเพิ่นว่า <laughs> เห็ดอยู่ตลาดหลายหลายค่ะ <laughs> บ่เสียดายของกูเห็ดเด้อ <laughs> ไม่เสียดายเลยเพราะว่าบักหลายเนาะเห็ดอยู่ตลาดแบบมันเขาจะเอามาขายนะ หลายขนาด ดูสิ <laughs> ก่อนที่จะหว่านข้าวเป็นประมาณนี้เนาะ <laughs>